ยุงอ่ะกลัวฝนตกปะล่ะ เออเอาหมอกมาเขาได้ปะ
ภูมิครับ
เขาขี้เกียจ
กังหันอยู่ไหน ไหนกังหันน่ะ ไหนกังหันอยู่ไหนไหนหมุนนี่หมุนกังหันนี่ เอา
ไปนู่นแล้ว
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยวิ่ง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  โอ้ ไหนกังหันอยู่ไหนกังหัน โอ้กังหันอยู่นี่ ฟิว ของใครของใครอันนี้ของใคร ของใครกังหันของใครครับของใครของใคร อันนี้ของใคร
ปู
ของป้าผู้
ชี้ชี้ปู
ไหนป้าผู้อยู่ไหนป้าผู้ ป้าผู้
ปู
นี่ป้าผู้อยู่นี่ นี่ป้าผู้ชี้ชี้ชี้ เออ <laughs> ป้าผู้
ยังไง ไปยังไงก่อน ได้เหรอ ถ้าจะลอยๆหน่อยนะ ไปด้านข้างได้ไหม เออเอียงแบบนั้นอะได้ แต่ล้อมันไม่หมุนเลยนะ เหมือนมันจะหักอีกอันอะ
ค่ะคราวนี้ได้แตกครบสี่ล้อ
ใช่เพราะมันหนัก
เออ
ซื้อใหม่ไหมเดี๋ยวพาไปตลาดสำเพ็ง